สวัสดีครับผมผมวิทยาสันติกุลนะครับในอำเภอศรีสำโรงวันนี้มาร่วมในกิจกรรมธนาคารขยะของ
ไหนคิวที่หนึ่งของใคร
องค์การบริหารส่วนตำบลวังลึกนะครับ ก็เหตุที่เรานำเสนอองค์การบริหารส่วนตำบลวังลึกเนี่ยเป็น
ดัง
เป็นธนาคารขยะต้นแบบนะครับของอำเภอศรีสำโรงเพราะว่า
อ้าวล้างกระดาษ
หนึ่งนะครับของวังลึกเนี่ย ดำเนินการอย่างอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่ผู้บริหาร
ใจเย็น ได้ช่วยรู้ครับ
นะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วน้องๆทางอบตสำคัญที่สุดคือ การหาสมาชิกนะครับ ให้ให้ ให้มีจำนวนซึ่งสามารถดำรงความเป็นธนาคารขยะได้ครับทำให้พี่น้องเรามาร่วมกิจกรรม
นี่ขวดแก้ว
วันนี้นะครับ จำนวนสมาชิกก็ สูงขึ้นเยอะแล้วนะครับประโยชน์ที่พี่น้องเราได้รับเนี่ยคือคือเมื่อมีการเสียชีวิต
ทิติพร
ครับ จะได้เงินฌาปนกิจ สงเคราะห์นะครับ ฌาปนกิจมาจากไหนนะครับ ก็มาจาก พี่น้องของเรานี่แหละนะครับ เมื่อเรานำมาฝากไว้ปุ๊บ นะครับ เมื่อมีงานต้องใช้เงินฌาปนกิจ ก็จะหักจากบัญชีของวังลึกนี่เขา คณะกรรมการสมาชิกตกลงกันที่ ศพละห้าสิบบาทนะครับ แล้วถามว่าเงินที่สมาชิกเนี่ย มาฝาก มันจะเป็นการยกให้อบตเลยไหม ตอบไม่ใช่นะครับ ก็เป็นเงินของสมาชิกท่านใดท่านนั้นอยู่ เมื่อ ไม่มีความ พอใจที่จะอยู่ในสมาชิกธนาคารขยะก็สามารถมา ถอนคืนได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของธนาคารขยะเหมือนท่านออมเงินไว้นะครับ
ในส่วนนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะคะที่เราจะมีการซื้อขายขยะ โดยในแต่ละครั้งที่เรามีการซื้อขยะ จะให้มีผู้ขายเนี่ยเป็นการให้กำหนดราคาก่อนที่จะรับซื้อ และมีการแนะนำว่าราคาขึ้นลงณวันนั้นมีอะไรขึ้นบ้าง โดยที่เราจะแนะนำให้ ชาวบ้านอ่ะมาคอยดูวันที่เราชั่งว่าจำนวนกิโลหรือประเภท ประเภทของขยะเราเนี่ยเป็นประเภทไหน
จุดที่สองนะคะจะเป็นจุดที่นำใบรายการซื้อที่อยู่ด้านด้านโน้นนะคะมาลงระบบค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีฐานข้อมูลรายชื่อค่ะ ไปที่ Data ค่ะ เป็นหน้าแรกฐานข้อมูลเข้ามา ค่ะใช่ค่ะทั้งหมด ที่มีอยู่ของแต่ละหมู่ค่ะ พอเข้าไปที่ลำดับที่หนึ่งมันจะวิ่งไปที่หน้ารายการขาย ซึ่งก็จะใส่รายการขายทั้งหมดที่มีการขายเมื่อสักครู่นี้ค่ะเข้าไป แล้วถ้าสมมุติว่ามีการฝากเงินด้วย ก็จะไปที่หน้า Data เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคลิกเข้าไปที่หน้ารายการฝากเงินสด แล้วก็มันจะมีการรวมยอดเงินทั้งหมดค่ะว่ามีการขายเท่าไหร่ แล้วก็ฝากเท่าไหร่ รวมกันเป็นยอดเงินของของรายการขายวันนั้น
ในในส่วนนี้จะเป็นส่วนของขั้นตอนที่สามต่อจากน้องที่ขั้นตอนที่สองเมื่อตรวจสอบข้อมูลในระบบแล้ว ตรงนี้จะมาในส่วนของงานการเงินและบัญชีค่ะ ตรวจสอบประเภทขยะที่สมาชิกนำมาขาย ตรวจสอบปริมาณขยะที่สมาชิกนำมาขาย สรุปยอดจำนวนเงินที่วันนี้สมาชิก ขยะที่นำมาขายเนี่ยได้เงินกี่บาท เพื่อที่จะนำส่งในขั้นตอนต่อไปในบันทึกในสมุดธนาคารขยะของสมาชิกค่ะ
ในการสมัครก็ก็จะมีใบสมัครสมาชิกธนาคารขยะของตำบลวังลึกค่ะ แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวนหนึ่งฉบับค่ะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านจำนวนหนึ่งฉบับค่ะ
อืม นี่นะนี่ก็คือใบสมัคร
ค่ะ
ต้องใช้ทะเบียนบ้านกับบัตร
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสมพงษ์หลักแย้ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังลึก นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับจะต้องมีเงินฝากในบัญชีไม่น้อยกว่าสองร้อยบาท และจะต้องเป็นสมาชิกซึ่งนำขยะมาขายติดต่อกัน ห้าเดือนติดต่อกันนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ และถ้ามีการเว้นวรรค ไม่มาขายต้องนับหนึ่งใหม่ ไปติดต่อกันถึงสามเดือน และหลังจากนั้นแล้วเราได้มีมติกันว่าให้สมาชิก เสียเงินฌาปนกิจนั้นรายละห้าสิบบาท ต่อหนึ่งศพ ครับ
อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณ ทั้งผู้บริหารขอบคุณทั้งสมาชิกขอบคุณน้องๆนะครับไล่ตั้งแต่ปลัด อบตไปจนถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ช่วยกันอย่างเต็มที่จุดมุ่งหมายของเราก็มีอย่างเดียวนะครับทำให้บ้านเมืองเรามีความน่าอยู่ขึ้นนะครับพี่น้องเราได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณครับ